เฮ้ย มีตัวใหม่ออกมา สุดยอด เฮ้ยแรดแรดแรด โอ้มีโฮโลแกรม มาเหมือนกันครับ โว้ยนึกว่ามีโฮโลแกรมเฉยๆมีของแท้ด้วยว่ะมีโคล่าของแท้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม กวางนะครับ วันนี้ขอเกิดเป็นกวางอีกสัก EP นะครับ map ใหม่นะครับวันนี้เรามาทะลุมิติมา map ใหม่ โอ้ เป็นเมืองแท้ อันนั้นคือทะลุไป map เก่า น่าจะเป็นโตเกียวนะครับ ขอสำรวจเมืองใหม่ก่อน เฮ้ย อะไรวะโดนดาดฟ้า บนดาดฟ้าแล้วมัน ปืนใหญ่เหรอ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ขอโหนขึ้นไปบนดาดฟ้าก่อนนะ เป็นไง อุ๊ย โอ้โห ยังกับสไปเดอร์แมน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มีอะไร ตรงนั้น เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยว เห็นอะไรบางอย่าง แวบๆ รองเท้าเหรอ รองเท้าคู่เบอเริ่มเลย เฮ้ย โคตรจ้าบไปเลย อุ้ย เกาะไม่ได้ เกาะไม่อยู่ เอ้า ตก เดี๋ยวนะ เกาะขึ้นตึกนี่กัน เล็ง ยิง อย่างกับสไปเดอร์แมน เล็ง เล็ง นี่ไง เกาะ มันสไปเดอร์แมนชัดๆ โอ้โห ปืนเบอเริ่มเลย เอายังไงเนี่ย วู้ โคตรเฟี้ยว วางเป็นปืนทั้งตัวเลย เดี๋ยวนะ ยิงลองยิงดู ยิงดู เอ้า ไม่โดนเหรอ ไกลเกิน เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ ดูหน่อย เฮ้ย โคตรเจ๋ง อะไรวะ มันใช้งานยังไง ปืนเหมือนกันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เกาะ อะไรวะ เฮ้ย ขูด อันนี้คืออะไร ตึก เฮ้ย มีปลาด้วย ปลาเหรอ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เหมือนปลาไหล โห ปลาไหลตัวเบ้อเริ่มเลย อะไรครับเนี่ย สุดจริง ปลาไหลในตึก ลงไปดูดิ โอ้โห ตัวเท่าตึก มันเมืองอะไรกันเนี่ย สุดจัด เอาลงยังไง เดี๋ยวนะ ออกยังไงเนี่ย ออกยังไง โอ้โห เฮ้ย มีอะไรเหมือนเดิม เหมือนกันเลย โอ้โห กวางลูฟี่ กวางลูฟี่ผสมสไปเดอร์แมน ปืน ตึกไหนวะ นู่นตึกนู้น เฮ้ย ตึกนี้มันมีปืนเนี่ย เฮ้ย missile เหรอ เดี๋ยวไปเอาปืนอีกกระบอกนึงกัน ก็อิช ไหนวะ ไม่เห็นได้ปืนเพิ่มเลย สูงเกินพอ เพราะคุณสูงเกิน เออ อ้อ แรงขึ้น แรงขึ้นอยู่นะ สะกดจิต เป็นลูกน้องกวางซะ เฮ้ย อะไรวะ ปืนเลื่อยเหรอ โห ปืนไฟฟ้าช็อต โคตรเจ๋ง รองเท้าวิ่งเร็วมาเนี่ย นี่ก็วิ่งเท่าเดิมแหละ เฮ้ย ไฟฟ้าช็อต แรงอยู่นะเนี่ย เดี๋ยว เดินหากัน เดินหาปืน เฮ้ย โคตรแรง เอาละกัน EP นี้เราก็ถล่มเมืองอีกเหมือนกัน จะได้หาปืน ปืนไหม มีปืนไหม เฮ้ย ฮู้ แรดมีแรดเนี่ยแรด โมไซค์ มี cutscene ด้วยปะ โคตรจ้าบ โคตรจ้าบไปเลย โคตรแหละเอาชน ไหนขอไปซิ่งดูสิ ซิ่งหน่อย ซิ่งแบบซิ่งไกลๆ เอาล้มล้มเฉยเลยเอา จำ เอา อะไรวะ เอาขึ้นใหม่ มันแรงเกินเอ้าล้ม อะไรวะ สุดขอบโลกแล้ว <laughs> โอเคไม่เรียกแล้วกัน ไปเมืองต่อ หาปืนหาปืน มาแล้วตำรวจมาแล้ว What ตื่นจากหลุมศพ เฮ้ย คน กวางกวางคน มาเลยเฮ้ยมีปืนเลเซอร์ปะเนี่ย ระดับนี้ไม่น่ากลัว โอ้ กวางคนอย่างถึก กวางคนอย่างถึก ตายไหม ตายไหมล่ะพ่อ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ลูกน้องเฮ้ย เฮ้ยมีปืนอะไรอีกเนี่ยปึ๊บ โหปืนมาเพียบเลย โห ดูหน้าตอนนี้สิ เดี๋ยวปลดลูกน้องขึ้นเหรอ ลูกน้องมัน ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ยิงม้าตาย โห damage ขึ้นเพียบเลย นัดเดียวปิว นี่ไงปืนอะไรเนี่ย ถล่มถล่ม ตัวนี้ตายไหมเนี่ย ตัวนี้แรดตัวใหม่แรดในแรดอีกทีหนึ่ง แรดในแรดฮะ โหแรดไม่โดน damage แล้วตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ แรดในแรดแล้วก็ในแรด เฮ้ยเจ๋งเดี๋ยวนะลองยิงตัวนี้ดู มันจะมีตัวใหม่ออกมาไหม มีตัวใหม่ออกมา สุดยอดเฮ้ยแรดแรดแรด แรดสีแรดเลย อ่ะ โอ้โหอยากกับนกฟีนิกซ์ตายแล้วเกิดใหม่ เป็นเล็กลงเรื่อยๆเรามาดูกันว่ามันจะเล็กสักแค่ไหนนะครับ ยังมาออกมาอีก ฟู้แรดซ้อนแรด สวยงามจัง มันจะเล็กได้ถึงขนาดไหนวะ ไหนดูสิ แต่ damage ยิ่งตัวเล็กยิ่งแข็งแกร่งเลือดเยอะมาก ยิง โอ้โห ตายยังวะ ตายแล้วออกมาอีก ฮะ เป็นไฟฉายเหรอ มันคือไฟฉายใช่ไหม เดี๋ยวนะกดชิป ว้าว lightsaber lightsaber สุดจับโอ้โห ไม่มีแรดออกมาอีกใช่ไหม ยังมีอีก เดี๋ยวนะ ยังได้อยู่ <coughs> มันต้องมีแรดอีกมาอีกตัว มาอีกตัวสิ ระเบิดแล้ว เป็นดาบ ยิงไงซามูไรโซโลจักปะ วิชา สองดาบแต่มีดาบเดียวด้วยว่ะ อันนี้คือปอกมัน โอ้โหรถไฟฟ้าพังไปแล้ว เฮ้ย ใครทำเธอเนี่ย ใครทำเธอหัวทิ่มดินเลย เดี๋ยว ยิงอีกได้ไหม ยิงได้อีกเหรอ ยิงได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว หยิบ lightsaber ดีกว่า ถล่มเมืองด้วย lightsaber โอ้ได้ดาบแล้วกระโดดสูงขึ้น โคตรเจ๋ง ไม่ใช่ได้ดาบสิได้ไฟฉายเฮ้ย lightsaber ถูกแล้ว lightsaber ไม่ใช่ lightsaber <laughs> มีทราย โอเคมีอะไรให้เล่นอีกไหมเนี่ย โอ้เซอร์ไพรส์มากแรด แรดน้อย วงล้อหนุ่มวะ อุ้ยหนูตัวเบอเริ่มเลย เละ เรียบร้อย อันนี้ทำอะไร ปั่นไฟเหรอ ปั่นไฟทำไม โอเคเราไปสำรวจต่อดีกว่า เหมือนมีอะไรข้างบน ปืนเพียบเลยแล้วระเบิดนี้ทิ้ง ระเบิดทิ้งระเบิดทิ้ง มาแล้วตำรวจมาอีกแล้ว หลุมที่สอง ตำรวจพี่หมี ตำรวจพี่หมีมาแล้วโหแปลงร่างได้ด้วย โคตรจ้าบ สุดจัด polar bear ไหนปืนเราอยู่ตรงไหน อ้าวทำไมมีกระบอกเดียววะ เอาอยู่นี่ ไหนละ โอ๊ย มาเลย มาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเลย เละ บอกเลยให้ว่าเละ เละลูกเดียวไม่ใช่สองเฮ้ย ผมมาขนาดเป็นแข้งไง ตำรวจเลเวลแรกก็มาด้วย โห เดี๋ยวนะมันยิงอะไรออกมา ยิงลูกแกะออกมา มันปล่อยลูกแกะออกมา ไอ้ไงเกาะ ถอยหลังยิงโอ้โหโหปิวสกไก เรียบร้อย ตายแล้วตำรวจ ปืนอย่างแรงนัดเดียวไปเลย เสากังหัน ปืน อันนี้อะไร เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็น เฮ้ย บูท บินได้โคตรเจ๋ง ไปเลย สุดแล้ว เฮ้ยมีหมีด้วย หมีมันจะทำร้ายเราไหมวะ โอ้หมีโฮโลแกรม มาเหมือนกันครับ โว้ยนึกว่าหมีโฮโลแกรมเฉยๆหมีของแท้ด้วยว่ะหมีโคล่าของแท้ สุดจัด เฮ้ยอะไรวะอะไรวะปืน ยังจะห่วงปืนนะ ลงตึกได้ด้วยรุ่นนี้ จะหนีไปไหน อยู่แล้ว โหนึกว่าหมีโฮโลแกรม อยู่แล้วใช่ไหม โอเค <laughs> สุดจัด เดี๋ยวนะ นึกว่าโอ้รถบินได้ใช่ไหม เก็บปืน ปืนเต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ยไม่ใช่กวางธรรมดาแล้วเนี่ย ซุปเปอร์กวาง ดูความแรงของปืน <laughs> take damage ได้เยอะมาก โอเค เฮ้ยอันนี้อะไรวะ เหมือนเดิมเหรอ ไม่ใช่ โหแรงขึ้น แรงขึ้นกว่าเดิม แรงขึ้นกว่าเดิม เฮ้ย เคยมีเหรอตัว เดี๋ยวนะ บิน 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 เพิ่มความแรงไหม วิ่งดู เอาติด ติด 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 โอ้โห damage เท่าไหร่วะเนี่ย ไปเพิ่มปืนดีกว่า นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ เป็นซุปเปอร์กวางไปแล้ว ถ้าเราได้ทั้งหมดมันจะเป็นไงวะ เดี๋ยวนะ ตึกปลาไหลเป็นไงวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มี damage ป่ะ ตึกปลาไหลไม่มี damage มันยิงปลาไหลเลย เฮ้ย ปลาไหลตายไปเนี่ย นี่ โดนเข้าไป ปลาไหล ปลาไหลยักษ์ มาอีกแล้ว หลุมที่3ฮะ จะเป็นอะไร พี่ใต้ จ้าใต้เหรอ เฮ้ย อ้าว เซอร์ไพรส์กว่าเดิม ไม่ใช่กาจ่าตาย พี่ฮิปโป ใช่ไหม น่าจะฮิปโปแหละ อย่างเงี้ย What? นึกว่าโดนแดก <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ได้โดนแดกแต่อย่างใด อยู่ในปาก ไปอยู่ในปากเพื่อนซะงั้น เดี๋ยวนะ ไปถล่มปลาไหลต่อแล้วกัน เดี๋ยวตำรวจอยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่เจอตำรวจสักที หรือว่าเราต้องลงไปข้างล่างเพื่อจะเจอตำรวจ ไม่เป็นไร เรามาจัดการที่ปลาไหลกัน ยิงตาเลยแล้วกัน กลายเป็น ปลาไหลทอดเลย เสียงเท้าใครวะ เอ้า แล้วตำรวจไปไหนวะ เหงาจัดแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ้า โอ้อยู่นี่ วิ่งก่อน ขอวิ่งไปตั้งหลักก่อนได้ไหม ตั้งหลักก่อนละกัน โอ้โห มาเป็นขบวน งั้นขอเหาะขึ้นไปข้างบน เหาะยิงแล้วกัน นี่ไง เหาะยิง เหาะยิง เหาะยิงขั้นเทพ เฮ้ย เหาะยิงไม่โดน damage ด้วย สุดจัด งั้นยิงข้างล่างแล้วกันโอ้ย เลเซอร์ เลเซอร์พี่ตาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมืองตัน เมืองตัน หนีก่อน หนีก่อน มา ถอยหลังยิง damage เป็นศูนย์เหรอ ต้องยิงพี่หมีขาวก่อนเหรอ โอ้โห เลเซอร์พี่ตาย พี่ตายแรงมากพี่ตาย หมุนวนยิง เอ้า แจ็ค what โอ้โห ไปโดนพี่หมีโคอาล่า เกมเลยครับ เกมเลย โดนลุม โอเค EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในเกมกวาง Simulator ใน map 2 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe นะครับ ช่อง DEAD BLUE ด้วยนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ ส่วน เรื่องการหัวร้อนไปเป็นหน้าที่ของผมเอง <laughs> โอเค เจอกัน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โดนซ้ำ กูตายแล้วยังจะซ้ำกูอีก